มาครับเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะมาทำคลิปทั้งหมด9คลิป9ขั้นตอนสำหรับการเตรียมเบ้าขนมครกใหม่นะครับว่าเราจะเริ่มทำอะไรก่อนครับถึงจะออกมาใช้งานได้แบบนี้ เห็นไหมครับนี่ครับ ลุงตู่ทำให้ดูแบบเน้นๆชัดๆง่ายๆครับดูขั้นตอนทุกขั้นตอนครับจะได้รู้ครับว่าเบ้าขนมครก1ใบเนี่ยกว่าจะเสร็จกว่าจะได้ออกมาแบบนี้เอาไปหยอดแป้งแบบนี้ครับต้องทำอะไรบ้างนะครับมาดูกัน ขั้นตอนที่1ก่อนที่เราจะเริ่มเอาเบ้าไปห่อครับขั้นตอนแรกคือล้างครับเราจะต้องเอาเบ้าขนมครกมาล้างก่อนเห็นไหมครับนี่คือเบ้าใหม่นะครับที่ซื้อมาใหม่นะเห็นไหมแบบนี้จะอยู่สนามนี้เห็นไหมครับ ก่อนที่จะเริ่มเอาไปเผาเราต้องเอามาล้างก่อน วิธีล้างครับง่ายๆครับใช้น้ำเปล่าแบบนี้ล้างก่อนแล้วก็ใช้น้ำยาสไลด์ แบบนี้ครับและก็ไปกันหม้อแบบนี้ ขัดก่อนครับ ขัดตัวเบ้าแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับแบบนี้ ใส่น้ำยาสไลด์ไปทั่ว แล้วก็ขัดแบบนี้ครับ อย่างนี้นะขัด แบบนี้เลย และก็ขัดทุกหลุมแบบนี้ ขัดล้างแบบนี้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับแบบนี้ นี่นะอย่างนี้ เพราะถ้าไม่ล้างเนี่ยมันจะมีน้ำยาเคลือบ กันสนิมมาเมื่อเผามันจะเหม็นได้เพราะฉะนั้นต้องไปล้างก่อนที่จะเอาไปเผาแบบนี้ ล้างทั้งหน้า และด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังก็ล้างด้วยนะล้างทั้งด้านหน้าหลังเลย นี่ครับขัดให้ทั่วๆอย่างนี้เกลี้ยงๆแบบนี้ โอเคเดี๋ยวขัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนที่2ต่อไปกันคลิปที่2นะครับ